สวัสดีครับ พบกันตอนบ่ายโมงครับผม กินข้าวกินปลาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมง จากเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็มีเวลาพักหนึ่งชั่วโมง บ่ายโมงแล้วก็มาสู้กันต่อในวันนี้นะครับ มาเบิ่งน้องมานะครับพี่น้อง เสียงเจยแจ้วเจยแจ้ว
ลองลองลำเพื่อนฟังเนี่ย
แม่เรารับยางไปพูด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 
เดินลำ
ว้าววันนี้น้องฮักแพงกับพี่มานะ
เอ้ยหัดก่อนพี่ปล่อยไว้อหย่างเฮ้ยแม่ติ๋มไปใส่ละ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เอาเพื่อสิ
ก่อนล้ำมาพ่อไปเปิดกันล้ำ
แล้วพอแล้วพอแต่เปิดม่านผ้า ออกมาส่อง แล้วมองหา หัว หัวใจนางมาชาเอาคะนิ่งแต่น้ำอาย ขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่สีมา ลาว พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขาสุนทรผู้ได้แต่งมา
สวัสดีค่ะ
ว่าหนูจำไม่ได้ ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก่อนไหนก่อนพี่ก้อยแต่
แม่น หนูไม่ได้หาใจเพีย
จังหน่อยจังหน่อยก็จะได้บทไม่ยติ๋มก่อนไม่ยติ๋ม
หนูอยากเล่นนั่นไหม
เดี๋ยวในสุบทได้เนี่ย
เออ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 
นางยักษ์เนี่ยยักษ์ให้เจ้ นางยังเนี่ย
นางหายอยากหายค่ะ
ยักษ์ให้นางยักษ์หาย
นี่ นี่เด็กผัว นี่กับเมีย อย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
เล่นในสุบท
เล่นได้หนูอยากเล่น
พอพญาพอพญา
เออเออ
พอพญาพอพญาไว้ไหน เอาเอาของพระอาทิตย์ก็ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้ คิว
คิดฮอดพ่อ
คิวขมวดค้นกันได้บ่าย
คิดฮอดพ่อ
วันที่สิบสามพ่อมา
แม่พาหนูมาแม่
เอ๊ะเพลงโอ้ยยูทูบเบอร์กับย่างไหนเลยครูยังเปล่า ครูอย่าเปล่าครู คุณครูหนูขอหนึ่งนาที ขอไปได้หลายครูยูทูบเบอร์หลาย
อะไรมาละวันไหน ก่อนล่ำละวาจังไดอ่ะ ละพอแต่เปิดม่านผ้า พอจะเปิดละพอจะเปิดม่านผ้า ออกมาส่อง และมองหา หัวใจนางมาจากเอาคะนิ่งแต่น้ำอาย
ขีตานี่ขี่แมงวันถ้าสีดำขี่แมงวันนะอยู่ตามันน่ะ
มีรางวัลหนูอยู่ด้วยแหละ
ขี่แมงวันนะ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกลูกเจ็บตามัน
บ่ฉันหูอยู่
ขอบรรยายในตอนนี้
บอกว่า
ฟังพาที่สีมา ลาว
โอ้
พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขาสุนทรผู้ได้แต่งมา
และขออภัยทุกทั่วหน้า
ได้แต่งมา และขออภัยทุกหน้า
และขออภัยทุกทั่วหน้า
ถ้า และขออภัยทุกทั่วหน้า
ทุกทั่วหน้า
ถ้าบ่แม่น ประการใด
จาละไน
จาละในน้ำป่า
พี่น้อง
มูมาจาน
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เดี๋ยว
จาละในน้ำป่า
ผู้คนสีซ้อมแล้วค่ะ
มูมาชา
นั่งป่านั่งป่าบ่แม่นนั่งป่า จาละสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวลูกๆจะไปซ้อมแล้ว
จาละใน นางป่า นางป่า
ป่า มูมา
มูมาชาเนาเมืองน้ำ
ปากกายเอียงปากกายงามเสมอใดปากกายงามเสมอดามเสมอปากกายงามเสมอใด
ปะไก่งามเสมอใด งามเสมอใด
เศร้าคน
เศร้าคน ผู้พูดพอ
ให้ได้มองนอเบิ่งแล้ว
ให้ได้มองนอเบิ่งแล้ว สิเป็นบ้า
เดี๋ยวพูด
ไปเพิ่นเอิ้นแล้ว
เออแล้ว
ลูก
ไปไปลูกไป
พร้อมแล้วเป็นหันเป็นหัน
เดี๋ยวค่อยมาทวน
เดี๋ยวมาแรงเจอกัน
แม่ก็จำก่อนล่ำ
ล่ำหลัง
สิเป็นบ้า
มันของใจมันอยากลองให้ได้เนาะ
เด ละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนะ
ได้ เดี๋ยวบ่ได้
เด
เดี๋ยวเมื่อใดไปไล่สดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิไปทวนเลยค่ะ
ละนอ
แม่ก็บ่ได้ก่อนล่ำลูกแม่ แต่ก่อนล่ำเจ้าของก็บ่ได้พุ่นไปได้ก่อนนางยักษ์พุ่นบัดนี้ถ้าลูกว่านางยักษ์อยู่ไร
บา ลำลำได้ถูกก่อนอยู่เป็นเจ้าของเจ้าของเนาะ
เออ พระ
สวัสดี
ล่ะ
ไปขึ้นหันค่ะ
ค่ะ กินข้าวไปลูก
ป้าแม่เฮา
ปะ นี่ยังนั่นกินขนม
ว่าไงขาย
บ่รู้
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เอาผู้ชายดี blocking เร็วเซ็กซี่หน่อย
เอาเขาบ่ขึ้นเวทีนำเขาเจ้า
ใครขาดครับมีใครลาหรือเปล่า
เพิ่นสิพาเราซ้อมตากแดดบ่รึจั่งใด
โหบ่ได้เดะ อย่าว่า ซ้อมตากแดดนะ ป๊าด
ห้องประชุมมันเต้นได้อยู่บ่
นี่นะครับ มันซ้อมบ่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามันมันเป็นทรงแดดทรงครึ้มแดดครึ้มฝนแล้วก็ มันยืนบ่ได้มันไอ้หนีตา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิพาซ้อมไส อ้าวฮักแพงมันรำดีตั่วล่ะ ฮักแพงมันรำดีเดะ มันไปยืนมันยืนรำ
แสดงว่าเราเมาท่าเฉย
เสียงคล้ายคล้ายแม่ติ๋มเลย
เมาท่าเฉยเหรอหรือว่า
น่าจะนะในห้องประชุมมันเต้นได้เหรอ
มันก็กว้างอยู่แต่ว่ามันจะพอกันไหมล่ะ ยืน blocking ได้อยู่บ่
blocking ไม่ได้หรอกน่าจะได้ท่า
น้ำเอาไว้ใส่นอกประตู
ไว้ข้างนอก อืม
แต่ให้กูยืนใกล้กันรู้สึกว่าแอบพูดกันแต่ถ้าให้กูจับมือกันที่ว่าที่กูเทิงกันกูตี เกินจริงโพด
รองเท้าขาวกับรองเท้าครีม
ป๊าดตอนเป็นโรงเพาะเห็ด มันอูดเหลือเกิน บ่ค่อยบ่ค่อยเหม็นปานใดดอกครับ กินไม่ได้เลย
บ่เหม็นเด้อบ่เหม็นเด้อ หนาวเหรอ
ไม่เป็นไร